Preview.
เย่
อันนี้ถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้ว เย้
วันนี้เราจะพามากินหมาล่า
ทำไมเปิดใหญ่ไปเหรอ แต่ว่าถ้าเราจะมากินแบบธรรมดา มันก็มันก็ดูธรรมดาไปมากินเฉยๆมันก็ธรรมดาไปใช่ไหม
เราจะนอนกิน
เออวิ
วันนี้เราจะมาแข่งเกมกัน เราจะมาแข่งเกมกินหมาล่ากัน
ว่าใครจะกินได้มากที่สุด แต่ว่าก่อนอื่นเราอยู่ที่ร้านไหนก่อนแอนวันนี้
ร้านอะตอมออโต้หมาล่าพัทยาค่ะ
เป็นร้านหมาล่าที่อร่อยที่สุดละเท่าที่เราเคยไปกินกันเนาะที่เราเคยแอบนอกใจไปกินร้านอื่นมาแล้วเนาะเออแต่มันไม่ได้เรามันไม่ได้
เราต้องกลับมาร้านนี้ และแล้วผู้แข่งขันทุกคนก็มาพร้อมกันแล้วนะคะ ทีนี้เราจะแบ่งทีมกัน โดยใช้กติกาสากลอีกแล้ว อะไรคุณแอน
เป่ายิงฉุบ
โอเค เดี๋ยวเราจะเป่ายิงฉุบกับคุณแอนแล้วก็เลือกทีม
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิง ยิงฉุบ
อ่า เอาต้นก่อนต้นก่อนคนแรกเลยไอ้เลือก
ทำไมเอาตัวฉันไปเลยอ่ะ เจี๊ยบพี่เจี๊ยบ
เอออ่าโอเค
ทำไมฉันแพ้ตลอดเลยวะ
ต้องเอาเอาคู่ต้นไปด้วยต้องเอาคู่ให้ต้นนะ
อ่าโอเคเอาโมมา เราได้ทีมกันแล้วนะคะ
นี่นะคะกติกาของเรา
สีชมพูก็จะมีข้าพเจ้านนท์มีต้น แล้วก็โม ส่วนสีฟ้าก็จะมีคุณแอน แล้วก็จะมีโอแล้วก็พี่เจี๊ยบ
กติกามีอยู่ว่าแต่ละทีมผลัดกันกินหมาล่าทีละคนภายในเวลา สิบ นาที ทีมไหนกินหมาล่าได้มากที่สุด ทีมนั้นชนะไปเลย
Five, four, three,
Two. One.
ไปก่อนมึงอ่ะหมดแล้วหมดแล้วอ่ะไป
สาม สอง หนึ่ง
นับของใครก่อนนะของฝั่งนี้ก่อนดีกว่า สีฟ้า
อันนี้คือทีมสีฟ้า อันนี้คือทีมสีชมพู
เรามานับสีฟ้าก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนดิ กินน้ำได้ยังอ่ะ
ยังไม่ได้จนกว่าจะนับคะแนนเสร็จ นับแล้วนะช่วยนับนะหนึ่ง สอง สิบสี่ สิบห้า
โอ้ยครึ่งละ
หก สีฟ้าสิบหกนะ ไปสีชมพู หนึ่ง สอง เก้า สิบ เอ็ด
เฮ้ยน่าจะเลย
สิบสอง สาม
เสมอ
สี่ ห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด
เย้ และแล้วเราก็มาถึงบทลงโทษกันแล้วนะคะสำหรับทีมแพ้วันนี้ เราให้บทลงโทษเบาๆมะนาว หนึ่ง สอง สาม
เย้
ไง
โอเค โอเค เก่งมาก ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้วันนี้เรามากินหม่าล่าเรามารีวิวร้านหม่าล่าที่พวกเราชอบกันที่สุด ร้านนี้เป็นร้านที่
ร้านประจำ
ร้านประจำของพวกเราไม่ว่าเราจะนอกใจไปกินร้านอื่นที่ไหนก็แล้วแต่ผลสุดท้ายเราก็จะกลับมาที่นี่
ไม่เคยอ่ะไม่เคยขุนไม่เคยนอกจำกินร้านนี้ร้านเดียวสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วแหละสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วแหละร้านอยู่แถวไหนร้านอยู่แถวไหน
ร้านชื่อว่า ค่ะ ร้านมา
ซอยโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา
เออ
แล้วตรงเข้ามาเรื่อยๆร้านจะอยู่ซ้ายมือ
เออ
ร้านชื่อร้านชื่อร้าน หมาล่าออโต้อะตอม
หรือใครไม่อยากที่จะมาที่ร้านสามารถสั่งแก๊ปได้เพราะทางร้านเขามีบริการ
เดี๋ยวขึ้นลิงก์ให้
ส่งแก๊ป
เดี๋ยวขึ้นลิงก์เดี๋ยวขึ้นลิงก์ให้นะคะ
กูลิงก์กูลิงก์ข้างใต้นี่กูลิงก์ข้างใต้นี่
อ่ะถามอ่ะนึกถึงกูตัดด้วยทุกคน
เดี๋ยวขึ้นลิงก์ให้
เรื่องมึงไม่เรื่องกูแล้วโอเคสำหรับวันนี้นะคะก็จบแต่เพียงเท่านี้
ครั้งหน้าเราจะไปดวลหรือไปกินของอร่อยกันที่ไหนก็รอติดตามชมพวกเราด้วย
ใช่ ใช่ ถ้าชอบคลิปนี้กด
ไลค์กด
แชร์กด subscribe
แชร์กด subscribe
กดกระดิ่ง
กิ๊ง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  เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ แต่ก่อนไปทุกคนหนึ่งสองสาม
อย่าบอกอ้าว
อย่าบอกใครนะ เย้
Do that one dance, baby. That that one dance.